จะมีความประเสริฐในค่ำคืนนิซฟูชะบาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงมองไปยังบ่าวของพระองค์พวกเราทุกคนในค่ำคืนนิซฟูชะบาน แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงอภัยโทษทั้งหมดเลยบาปของพวกเราอภัยโทษให้กับทุกคนเว้นแต่บุคคลสองประเภทที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงอภัยโทษในค่ำคืนนั้น ในค่ำคืนนิซฟูอัชชะบาน พี่น้องที่รักทั้งหลาย กลุ่มแรกที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่อภัยโทษก็คือกลุ่มที่ชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลุ่มคนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์โกรธจริงๆคนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ คนที่อิฮานะตุลลอฮ์คนที่เห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่สามารถช่วยเขาได้เขาต้องไปพึ่งกูโบต้องไปพึ่งต้นไม้ต้องไปพึ่งสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาทรงโกรธมากในคืนนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ทรงอภัยโทษให้กับคนที่ชิริกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชิริกเป็นเรื่องใกล้ตัวและก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับพวกเราทุกคน ชิริกก็จะมีชิริกเล็กก็ชิริกใหญ่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าถ้าพวกเราจะให้ตัวเรารอดพ้นปลอดภัยจากการทำ ชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนบีสอนชี้แนะให้เราดูอาทุกวันทุกวันทุกวันนั่นก็คือหนึ่งดูอาที่ผมจะมาบอกในคุตบะห์วันนี้เพื่อให้เรารอดพ้นจากชิริก ชิริกเล็กก็คือการริยะทำอิบาดัตไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์ก็เข้าในชิริกอ่านกุรอานไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์ก็เข้าในชิริกละหมาดไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์ซะดะกอฮ์ไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์ก็เข้าในชิริก ชิริกเล็กหนึ่งดุอาที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนซอฮาบะห์วันนี้ นะมีคนที่จำแล้วแล้วก็มีคนที่ยังไม่จำอินชาอัลลอฮ์เรามาร่วมกันฟื้นฟูดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราเพื่อให้ตัวเราสอนครอบครัวเราสอนลูกเราสอนภรรยาเราให้รอดพ้นจากชิริก นะอินชาอัลลอฮ์ดูอาง่ายๆที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะ อันอุชริกะบิกะวะอานะอะลัมวะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะลัมเป็นดุอาที่สั้นมากเพื่อให้เรารอดพ้นจากการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็ในหะดีษซอฮีฮ์เหมือนกัน อัลลอฮุมมะอินนีโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะอันอุชริกะบิกะ ในการตั้งภาคีต่อพระองค์ขอความคุ้มครองให้พระองค์คุ้มครองตัวเราให้รอดพ้นจาก การตั้งภาคีต่อพระองค์อันอุชริกะบิกะวะอานะอาลัมในชิริกที่ฉันรู้วะอัสตัฆฟิรุกาและก็ฉันขออภัยโทษในชิริกวะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอาลัมในชิริกที่ฉันไม่รู้ ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นชิริกหรือเป็นอะไรดูอานี้อินชาอัลลอฮ์เป็นดูอาที่สำคัญที่สุดนะเราหวังว่าพวกเราทุกคนจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในค่ำคืนนิซฟูชะบานอินชาอัลลอฮ์ทุกๆวันจันทร์ก็อัลลอฮ์ตะอาลาจะอภัยโทษให้กับคนที่ไม่ชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหะดีษซอฮีฮ์เหมือนกันนะอินชาอัลลอฮ์ปฏิบัติอามัลง่ายๆเพื่อให้เราปลอดภัยอะกีดะห์ที่สมบูรณ์อะกีดะห์ที่ซาลีมอินชาอัลลอฮ์บุคคลที่สองก็คือคนที่โกรธกริ้วพี่น้องของเขาวันนี้เรา มาอัฟเถอะครับพี่น้องของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหนเราให้อภัยกับเขาเถอะครับบุคคลที่สองที่อัลลอฮ์ไม่อภัยโทษก็คือบุคคลที่โกรธกริ้วบุคคลที่แค้นเกลียดชังอิจฉาริษยาต่อพี่น้องของเขาบุคคลเหล่านี้อัลลอฮ์ก็จะไม่ให้อภัยกับเขาอินชาอัลลอฮ์เราทะเลาะกับใครเรามีปัญหากับใครในออฟฟิศเราในบ้านเราพี่น้องของเราเครือญาติของเรามาอภัยหมดเลย อย่าไปให้การตัดสินของเรากับพี่น้องของเราโดยการตัดสินของอัลลอฮ์ในวันอาคิเราะห์เลยไม่มีประโยชน์อะไรเลยอยู่บนโลกนี้แค่แป๊บเดียวแต่ต้องมาตัดสินเรื่องพี่น้องเครือญาติเรื่องเพื่อนที่ทำงานอินชาอัลลอฮ์ให้อภัยได้จงให้อภัยเถอะครับหวังว่าเราจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในค่ำคืนนิซฟูชะบาน